เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ นี่คือวัวจิ๋วดงประดู สัตว์แปลกที่นำมาเปิดตัวครั้งแรกในงาน Pet Expo สองพันสิบสาม วัวจิ๋วดงประดู่สีทองตัวนี้ มีอายุเพียงแค่ สาม เดือน ซึ่งผสมพันธุ์ได้แล้วเป็นตัวแรกในประเทศไทย และเป็นที่ต้องการอย่างมาก ในหมู่ผู้ประกอบการรีสอร์ททั่วประเทศที่สั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก เพื่อนำไปเลี้ยงในรีสอร์ทให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกัน ตอนนี้มีที่นำไปเลี้ยงโชว์แล้ว ทั้งที่สวนผึ้งและเขาใหญ่ ในลักษณะเดียวกับแพะและแกะ นอกจากจุดเด่นที่มีรูปร่างกระทัดรัด สูงไม่ถึง หนึ่ง เมตร และสีสันแล้ว ยังมีนิสัยค่อนข้างเชื่อง ไม่เกเร ทำให้วัวตัวนี้ติดอันดับท็อปฮิต ที่มีผู้คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
เรา breed ขึ้นมาเองเราเรียกเป็นวัวจิ๋วดงประดู่ฟาร์มครับ เป็นวัวที่เป็น miniature size คือโตเป็นที่ไม่เกินเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ถูกฝึกให้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถ ถ้าเนี้ยบกว่านี้นี่เขายังเด็กอยู่ ถ้าเนี้ยบกว่านี้ก็สามารถจูงเดินเล่นได้ ป้อนอาหารได้ แล้วก็บางตัวก็เด็กขี่หลังได้ ไม่ไม่เกินเมตรหนึ่ง
วัวจิ๋วดงประดูเกิดขึ้นจากการผสมพันธุ์ของวัวสามสายพันธุ์ สัญชาติต่างประเทศ ในขั้นตอนการผสมพันธุ์จะควบคุมความสูงไม่เกิน หนึ่ง เมตร มีสามสีที่ผสมได้แล้ว และนำมาโชว์ในงานนี้คือ สีแดงและสีทอง ซึ่งวัวแคระสีทองเป็นที่นิยมในตลาดในประเทศ นอกจากนี้ยังมีสีดำ ซึ่งเป็นสีธรรมชาติของสัตว์สายพันธุ์นี้ด้วย เป็นที่ชื่นชอบมากในตลาดต่างประเทศ สนนราคาตัวละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมีสัตว์แปลกอีกตัว วิสคาซ่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีลักษณะคล้ายหนู ตระกูลเดียวกับสัตว์เลี้ยงน่ารักอย่างชินชิร่า ที่มีลักษณะคล้ายหนูผสมกระรอก มีแหล่งกำเนิดในประเทศอาร์เจนตินา เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ แต่ราคาไม่เล็ก ตัวหนึ่งมีราคาสูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาท
วิสคาชาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมฟันแทะ นะครับ กลุ่มพวกหนู rodent แต่ญาติใกล้เคียงที่ใกล้ชิดเลยเนี่ยคือชินชิล่าครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จักชินชิล่ามาก่อนแล้ว จะคล้ายๆกระต่ายนะครับ เป็นสัตว์ขนปุกปุยน่ารัก ตัวนี้เป็นญาติสนิทใกล้ชิดกันครับวิสคาชา
งาน Pet Expo สองพันสิบสาม นอกจากจะมีสัตว์แปลกให้ได้ตื่นตาตื่นใจแล้ว เจ้าตูบและน้องแมวเหมียว เป็นอีกหนึ่งสีสันที่เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มให้กับเหล่าคนรักสัตว์ และสัตว์เลี้ยงเหล่านี้คงมีความสุขไม่แพ้กัน อย่างชิวาว่าฝูงนี้ เจอกันปุ๊บ เหมือนจับปูใส่กระด้ง ซนจนเจ้าของต้องดึงสายจูงจับแยกแทบไม่ทัน
Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Who let the dogs out?
งานนี้ยังมีเจ้าแพรรี่ด็อก สัตว์เลี้ยงขนาดเล็กตระกูลฟันแทะก็มาร่วมงานกับเขาด้วย เรียกว่าขนกันมาทั้งฟาร์มเลยทีเดียว แต่เอ๊ะ นั่นตัวอะไร โอ้โห น้องไซบีเรียนยักษ์ สงสัยจะอยากเล่นกับเขาด้วย แต่ขนาดตัวนี่คนละไซส์เลยนะครับ เจ้าตูบไซบีเรียนว่าตัวยักษ์แล้ว เจอเจ้าตัวนี้กันเข้าไป น้องหมาในงานถึงกับหงายเงิบ กลายเป็นหมาแคระกันเลยทีเดียว เรียกว่าถ้ายืนสองขาสูงกว่าเจ้าของอีกครับ งูตัวนี้แหละครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของงานนี้นะครับในโซนของสัตว์แปลกนั่นเอง นอกจากงูตัวนี้แล้วนะฮะในโซนของสัตว์แปลกก็ยังมีสีสันอีกมากมายที่รอคุณผู้ชมมาติดตามอยู่ครับ งานนี้ได้รวบรวมบรรดาสัตว์แปลกน่ารักน่ารักเอาไว้อย่างมากมาย เพื่อเอาใจบรรดาคนรักสัตว์ โดยเฉพาะผู้ที่มาชมงาน จูงสุนัขอุ้มแมว มาประชันกันอย่างสนุกสนาน ณัชนนท์ อาภาศรีรัตน์ NBT News Focus